แต่ถามว่าการสร้างทุกอย่างถึงแม้จะเป็นริวจิตสัมผัสก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรค
อืมฮึ
อุปสรรคแรกเลยคือที่ดินจะไปเอาที่ไหน เราต้องตอบคำถามชาวบ้านว่าตกลงสร้างหรือเปล่า ก็จุดธูปบอกท่านกวนอูว่าถ้าเกิดไม่มีบารมีพอจะทำก็ขอไม่ทำนะ
อืมฮึอืมฮึ
ไอ้พระที่มีทั้งหมดที่อยู่ในห้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปบริจาคตามโรงเจเลย เวลาที่เรามาไหว้ตามวิหารจีนหรือศาลเจ้าจีนว่ายังไงให้ปังวิธีการนะครับอันดับแรกคือ
อ่า ครับ
องค์นี้มีนามว่าเย่เหล่าเทพแห่งความรัก
ครับ
ถ้าเกิดมีคนมาเป็นคู่ให้จับชายไว้
ครับ
เราก็อธิษฐานคู่กันชายหญิงแบบนี้ บางคนมาขอลูกเขาก็จะลูบตรงนี้
ครับผม
ขอให้มี
ครับ
ขอให้ได้ลูกเขาก็จะมาลูบตรงนี้แต่ถ้าขอทรัพย์เขาจะลูบตรงนี้
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
เอาเข้าปากนะครับผม
ครับ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง